หนึ่งในคำถามสำคัญที่คนไข้จะถามหมอเสมอก็คือว่าสมมติว่าระหว่างที่ทำแล้วเกิดเราไม่ร่วมมือแล้วเรากระพริบตาหรือเราบีบตาหนักมากเนี่ยหมอจะทำได้ไหมหมอจะมีการจัดการยังไง
บีบตาหนักแถมกลัวเจ็บด้วยเนี่ยหมอตุลดุไหมคะ
ไม่ดุเลยค่ะ
แล้วแบบนี้เอาอยู่ไหมคะ
เอาอยู่ค่ะ
แล้วถ้ามีอาการบีบตาหนักเนี่ยมันมีขั้นตอนไหนที่เราตรวจแล้วเราพอจะทราบก่อนไหมคะ
โอ้เป็นคำถามที่ดีมากเราในฐานะจักษุแพทย์รักษาสายตาจะต้องมี skill ในการที่พิจารณาว่าคนไข้คนที่เรากำลังจะตรวจและก็กำลังจะผ่าตัดเนี่ยเขาจะร่วมมือไหมเขาจะนิ่งไหม เพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าเราบีบตาแน่นถ้าเรากระพริบตาตอนทำเจ็บแน่ๆเราอยากให้เขาไม่เจ็บที่สุดเราจะต้องคุยให้เขาเข้าใจถึงว่าระหว่างที่ทำนั้นถ้าเราสามารถลืมตาสองข้างได้โดยที่ว่าไม่บีบตาเราจะเจ็บน้อยในขณะเดียวกันถ้าคนคนนั้นถึงอธิบายไปแล้วก็ยังไม่ร่วมมือหรือว่ามีการบีบตาอย่างมากเนี่ยเราก็คงจะต้องฝึกหรือให้เวลาเขาในการเตรียมตัวอันเนี้ยพอเราดูปุ๊บโดยเฉพาะตอนที่ขยายม่านตาแล้วเราเห็นตาเขาเนี่ยบีบเร้าเลยเต้นเร้าเลยเราก็จะบอกว่าเอ๊ะอาจจะต้องไปซ้อมมาก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ซ้อมแล้วเรานิ่งไม่ได้ข้อเสียก็คือว่าระหว่างที่ทำเนี่ยมันจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีได้อย่างไรเพราะฉะนั้นการประเมินก่อนสำคัญมากๆเลยค่ะทีนี้พอมาถึงการเตรียมตัวก็สำคัญไม่ยิ่งหย่อนกันคนไข้จะร่วมมือดีถ้าเขาเข้าใจขั้นตอนทุกอย่างว่าแต่ละขั้นตอนนั้นทำอะไรตาเขาจะทนได้แค่ไหนเช่นจริงๆแล้วบางทีเรานึกไปเองนะแต่ตอนเลเซอร์ถ้าคนที่เคยใส่คอนแทคเลนส์สัมผัสมันเหมือนกับการใส่คอนแทคเลนส์เลยมันจะไปเจ็บอะไรเหมือนกับที่เราบอกว่าปกติหนูเคยใส่คอนแทคเลนส์ไหมคะบอกว่าเคยค่ะตอนที่เราเลเซอร์สัมผัสนั้นน่ะเหมือนกันเลยกับตอนที่เราวางคอนแทคเลนส์บนตาไว้แต่ว่าวางไว้แค่ครึ่งนาทีเพราะฉะนั้นมันจะไปเจ็บอะไรมันไม่เจ็บพอเขารู้ปุ๊บเขาก็ตั้งใจ แล้วเขาก็จะดึงสติตัวเองกลับมาแล้วสามารถที่จะทำตาม command หรือสิ่งที่เราบอกได้แล้วก็ command ของเราหรือสิ่งที่เราบอกระหว่างทำนั้นน่ะก็จะต้องเป็นเสียงที่นุ่มนวลเสียงนั้นจะต้องเป็นเสียงที่ทำให้คนไข้ผ่อนคลายแล้วก็ช่วยให้เกิดความตั้งใจในการที่ทำและร่วมมือได้ยกตัวอย่างเช่นลืมตาสองข้างมองไฟเขียว เสียงแบบนี้ทุ้มๆนิดๆเนี่ยก็จะเป็นเสียงเสกวิญญาณทำให้เราเกิดความร่วมมือได้นะคะ
มีวิธีไหนที่เหมาะสำหรับคนกลุ่มที่บีบตาหนักบ้างไหมคะ
วิธี PRK หรือ Trans PRK นั้นเนี่ยแค่ลืมตาไม่ได้มีอะไรสัมผัสหรือทำให้เจ็บเลยเลเซอร์ก็เป็นเลเซอร์เย็นโปรยลงบนตาก็สามารถทำให้ผ่านตรงนี้ได้แถมช่วงเวลาก็สั้นนิดเดียวขึ้นกับค่าสายตาถ้าสั้นน้อยก็ยิ่งเวลาสั้นถ้าสั้นมากขึ้นอาจจะเพิ่มหน่อยเพราะฉะนั้นทางออกก็คือเลือกวิธีที่ไม่มีอะไรแตะตาเลยคือ PRK นอกเหนือจากนั้นลดความหวาดเสียวก็อาจจะใช้เลเซอร์ที่สัมผัสบนตาน้อย เช่น Relexsmile นะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดี หรือแม้แต่กลับไปฝึกใหม่ แล้วกลับมาลองใหม่ แล้วเบรกขั้นตอนการทำงานเป็นสั้นๆในแต่ละวิธี ก็อาจจะทำให้เราผ่านจุดนี้ไปด้วยกันได้นะคะ
ในขั้นตอนการผ่าตัดเนี่ย เจ้าหน้าที่พอจะซักซ้อมให้เราก่อนได้ไหมคะ
เราจะมีการซักซ้อมให้ก่อนเสมอ และที่สำคัญนะคะ เจ้าหน้าที่ทุกคนจะมีสมาธิในการมองว่าขั้นตอนนี้เป็นยังไง ขั้นตอนนี้เริ่มไม่ร่วมมือและ ขั้นตอนนี้คนไข้เริ่มกำลังไม่ไหวแล้ว เขาก็จะส่งเสียงหรือว่าค่อยๆควบคุมด้วยน้ำเสียง หรือมีวิธีการควบคุมให้ไม่เกิดการ suction loss แต่สมมุติว่าถ้า suction loss เกิดขึ้น การจัดการ suction loss ของการทำ Relexsmile หรืออะไรก็ตาม ก็จะมีขั้นตอนของเขาที่ทำให้การผ่าตัดนั้นสำเร็จได้ โดยเฉพาะ Relexsmile Relexsmile เนี่ยเป็นการทำที่ดีมากในแง่ของสมมุติว่าถ้าเกิดการ loss suction ในแต่ละช่วง เราจะสามารถดำเนินการทำอะไรต่อจนสำเร็จได้เลยล่ะค่ะ อันนี้เป็นข้อดีของการวางแผนใน Relexsmile คนไข้ที่บีบตาหรือไม่ร่วมมือ เราอาจจะต้องอ่าน หรือว่าเราจะต้องเตรียมเขาก่อน หรือแม้แต่อาจจะต้องฝึกซ้อมเขาก่อนนะคะ การฝึกซ้อมก่อนไม่ว่าจะด้วยคำพูดหรือการทำเนี่ยก็จะทำให้เราคลายความเกร็ง การเบรกช่วงเวลาออกมาให้การทำนั้นสั้นลงพอทนได้ในแต่ละช่วงก็เป็นหัวใจที่ทำให้เกิดได้นะคะ เพราะฉะนั้นการทำเลสิกและ Relexsmile ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ขอให้มีการเตรียมตัวและเข้าใจไปพร้อมๆกัน ว่าเราทำอะไรอยู่ เราจะผ่านไปด้วยกันทั้งทีมเลยนะคะ